เฮ้ยไม่ได้กินข้าวเปล่าเลย
ได้แล้วปลานิล
นี่ครับเรา
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาตะเพียนเพียน สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวครีม นี่ดิสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวครีม
ตอนนี้นะครับผมก็ได้เวลาย่างปลากินแล้วนะครับ
อืมอร่อยแล้วกูย่างให้เอามึง
กูย่างกันอยู่
มึงย่างเหรอมันไม่ละมึง
มึงกูย่างกันอยู่ บอกให้แม่อย่ามาอย่ามาต้องมา
Y O N G ขอนำเสนอตกปลากับเด็ก กระโปก
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อยู่กับผม Y O N G
ว ไอ เอ็นจี
พูดตามทำไม
เออก็มึงพูดตัดทำไมวะ
เทค
อยู่กับผม Y O N G นะครับ แล้วก็อยู่กับเด็กกระโปกทั้งหลายนะครับผมวันนี้ก็คือไหนใครใครที่บอกจะไปตกปลาไหนพูดสักคำสองคำนี้
ไม่พูดสวัสดีครับผมชื่อเสี่ยววึงนะครับ
ไหน
ครับผมชื่อน้องสินนะครับ
แนะนำชื่อทีละคน
ผมชื่อสมบัตินะครับผมชื่อฮาวดี้นะครับ
อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้เราจะไป
ตกปลา
อ่าไปตกปลานะครับผมก็ไม่พูดมากครับไปดีกว่า
ยาฮู ไปอยู่ข้างหลังดิ
ก็มาที่นี่นะครับทางไป บ่อตกปลานะครับได้เจอกับเห็ด เอ่อไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับ ซึ่งมือผมนะครับถ้าเป็นพิษนะครับมือผมก็จะมีพิษตอนนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้นะครับโยนทิ้งไป ไปต่อครับผม เรามารายงานตัวกันก่อนครับผมว่าสมาชิกครบหรือเปล่านะครับ มาเริ่มที่คนแรกครับผม
สวัสดีครับผมขอถือเบ็ดเบอร์หนึ่งครับ
ไปคนถือเบ็ด
ครับผมคนถือเบ็ดเบอร์สองนะครับ
ครับผมคนถือเสบียงอาหารเบอร์หนึ่งนะครับ
คนถือเบ็ดเบอร์สอง ถือเสบียง
ครับผมเป็นคนถือที่ใส่ปลาเบ็ดตกปลาครับ
เออไป มากันสมาชิกห้าคน
ไป เหนื่อยมาก เฮ้อเหนื่อยมากเลยครับ
ตอนนี้เสบียงอาหารพร้อมไว้หมดเรียบร้อยแล้วเราสามารถไปอยู่ได้หนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน
แกล้งล้มไหม
เคารพธงชาติธงขึ้นตรง เอาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่บ่อแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ มีลูกน้องอยู่สี่ สี่คน เออนั่นแหละ เดี๋ยวมาทำอาหารปลานะครับแล้วก็เรามาตกกันนะครับวันนี้อาจจะได้ ทำเมนูแซ่บนะครับกินกับข้าวนะครับหรือว่าอาจจะกลับมือเปล่านะครับก็มาดูกันอีกทีนะครับผม ก็ ไปดูกันครับผมพูดพร้อมกัน
ไปดูเล
ไปดูกันเลย
ย พี่บอกอย่าพูดคำหยาบไม่ได้ยินเสียงพี่เขาบอก
พี่จริงๆนี่เขาต้องใส่โฟมไม่ใช่เหรอ
ไหนเห็นอาหารปลาไหม ลวดให้เห็นอาหารปลา เฮ้ยโดนสายแล้ว
สายไม่ตึงนะ เขานี่โยนไปแล้วรีบเอามาเลยไม่ใช่เหรอ ไหนพี่ถ่ายดิพี่ถ่ายเลย ไม่ได้
หลุด เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาได้อยู่
ถอยอย่าบังกล้อง
สวยสวย พี่เอาไปอวดกล้อง เฮ้ยปลาปลานิง ปลานิง
เฮ้ยหลุด
หลุดอ้าว พี่ต้องดีดึงขึ้นมาเลยนะวัดเบาเกินมั้งเดี๋ยวผมจะใส่เหยื่อกันนะพี่ไปปล่อยตั้ง
แล้วพี่ดึงขึ้นมานี่ได้แล้ว
หลุดนะทุกคน
เมื่อกี้หลุดไปแล้วนะครับ
ไซยังเล็กนะ ไซยังโอมครับ
ระวังโดนที่พี่นะ น่าจะโดนแล้วมั้ง
ไม่โดนไม่โดน ได้นี่จะเป็นปังนะวิ่งกลับไปเอาเลย
โอ้โดนได้โคตรไกลเลย
เหยื่อหลุดแล้วมั้ง แล้วก็ถึงมัดแล้วอ่ะ <laughs> มัดแล้ว
เช็ค
ไม่ตอบตอบ ไม่มีเบาอยู่ เฮ้ยหนักเฮ้ยหนัก
ไม่ได้
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ละ
เออ ไม่ตัวนี้
ยังไงก็ใหญ่กว่าได้ตัวหนึ่งว่ะ ปลาตะเพียน
ใหญ่ไหม
ใช่ไหมพี่ปลาตะเพียนใช่ไหม
ปลาอะไรไม่รู้
นะเนี่ย
ติดหัว ปลากั้ง
โอ้ยเชี่ย โคตรหนัก หนักเพื่ออาหารเอาสิมาช่วยกูจับหน่อยดิ เฮ้ย จับตรงนี้ไว้สิ มันไม่ลอยอย่างนี้ต้องมีปลาแต่ตรงนี้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยไม่ได้
ดูมือกูดิ
ไม่ได้
ดูมือกูจับตรงนี้
ได้ไม้
เอาแล้วเมื่อกี้มันตอดไม่ใช่เหรอพี่บอก
เป็นไม้เน่า
ไม้ครับผม อย่าบังกล้อง
ถ่ายเนอะ
หนึ่งสอง เฮ้ยไม่ได้กินข้าวเปล่าเลย
ได้แล้วตอนนี้
นี่ครับเรา
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาตะเพียน
เพียน
ใช่ไหม
นี่ครับเราก็ได้ปลาตะเพียนหนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่ครับ
ถ้าเมื่อกี้พี่รีบยกนี่ไม่ได้
นี่นะครับปลาตะเพียนหนึ่งตัวครับ
ไปหาอาหาร
มาเฮ้ยไปเอาหาเอ้ยเอาอาหารใส่ก๊อกสีขาว
ตัวดีเค
นี่นะครับนี่นะครับ เถอะ
ได้เฮ้ย
เอาได้นะครับหนึ่งตัวนะครับไซส์เดิมนะครับ
ใส่เดิม
โอเคตัวหนึ่ง
นี่นะครับไซส์เดิมนะครับนี่นะครับไซส์เดิม ไซส์เดิมนะครับไซส์เดิมนะครับใช้ได้นะครับ
ใช้ได้นะครับใช้ได้นะใช้ได้นะ เอาขยับไปไหนดีมันดูใกล้เกิน
ไซส์เดิมนะครับ ไซส์เดิมนะไซส์เดิม
อยู่เนาะ
ไม่ได้ครับ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ พี่เอาเลยสวกเลย
ได้แน่
อีกทีแล้วพี่น้อง
ใครได้ไหมครับพี่น้อง
ได้แน่นอน หลุดครับหลุดครับ
ไอ้ที่นี้หน่อย
ได้ปลาตะโอ้ยได้สามตัวแล้วนะครับพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับมาเลยครับมาดูครับมาดูครับ
มาครับมาครับ
น่าจะไซส์ประมาณนี้นะครับ
ไซส์เหมือนเดิมนะครับ
ไซส์เหมือนเดิมนะครับแต่ไซส์เล็กกว่านิดนึงนะครับ
ไซส์เดินไซส์เดิน ขยับลงมานิดนึง
มึงพูดเชี่ยอะไร
ตอนนี้นะครับอ่า ตาข่ายติดนะครับต้องมีคนลงเอาไปเอา
ปลาหายหมดแล้ว โอ้ยลูกนี้ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวครีม นี่ดิสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวครีม
นี่ครับเขามารีวิวครีมทาตัวนะครับมารีวิวครีมทาตัวนะครับ
ทาหัวดิทาหัวดิ
ใช่ทาหัว
ทาหัวดิ
ทาหัวนะครับนี่นะเขาจะมารีวิวครีมทาหัวนะครับ
เออ โอ้ทำให้ผมงอกเร็วนะครับ
นี่นะครับนี่นะครับ
ครีมทาหัวท้ายผมงอกเร็วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับนี่นะครับ เอามานี่นะครับเดี๋ยวผมทาให้ครับทาไปอย่างนี้เลยครับ
ทาหลังด้วยครับทาหลังด้วย
ทาหลัง
ล้างด้วยทาหลัง
ครับ
ทาหลังเข้าไปเลย
รถล้างมือช่วยกันล้างด้วยนะ
ไม่ช่วยครับ นี่ครับผมเป็น
ครีมทาตัวนะครับ
ครับครีมทาตัว
หมุน
ถูแล้วขาวใส
หมุนหมุนโชว์ตัวดิ
ถูแล้วขาวใสนะครับ เนี่ยนี่นะครับ
โชว์หมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนเนี่ยนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
ผมยาวเร็ว
ผมยาวเร็วนะครับนี่นะครับ ครีมทาผิวนะครับ
เหมือนนี่ไม่พอเอาน้ำใหม่นิดนึง
เอาน้ำอีกนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ตัวเหมือนเดิม
นะเอามาโชว์นี่ดิ
นี่นะครับได้ปลาแล้วนะครับ ตัวเดิมไซส์เดิม
ตอนนี้นะครับผมพวกเรานะครับก็จะ ย้ายไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อไปปิ้งย่างปลากินนะครับ ที่ตกได้นะครับ ก็คือ ก็มีประมาณห้าหกเจ็ดแปดตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทางนู้นนะครับ เพื่อไปย่างปลากินนะครับ แล้วก็กินข้าวกันนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันทางนู้นครับ
ไปกัน
นี่นะครับมาฝั่งนี้นะครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็ จะมาก่อไฟนะครับ เพื่อย่างย่างปลากินนะครับ
เออเอามึงอะเอาเยอะมึงกินจะเอาถุงนึง
ค่อยนะค่อยๆนะ
เอ้ยเดี๋ยวกูแบ่งให้มึงอีกนิดนึงมึงกินเดี๋ยวเอาถุง มาดิ
ห่อมาสามถุงไม่ใช่เหรอ
พี่ยงหนึ่งถุงนะ ก็มึงได้เยอะแล้วอันนี้กูได้นิดเดียว เยอะๆมึงกินกินละ มึงไม่บอกเลยมึงแบ่งเลย โอ้ยไม่บอกเลย
นี่ก็จะผมมาเก็บพริกไว้แล้ว
ป่ะ ทำมันดีแค่เลย
พี่ปัวพริกมาดิ เดี๋ยวพี่ที่ไอ้เจ้าบอกว่าใครจะเอาก็เอาไปเลย พี่ปัวพริกมาดิ พี่ไม่กี้มึงเก็บไว้ไม่ใช่เหรอ
เครื่องปรุงอ่ะ
ข้าวกูแดกจะหมดแล้วเหี้ย
นี้เราก็มาทาเกลือนะครับ ทาเครื่องปรุงครับ เพื่อไปย่างปลานะครับ ต่อไปก็ใส่ผงชูรสเลยนะครับ นี่นะครับผงชูรส ที่เราเตรียมมาเองนะครับ ทาเข้าไปเลยครับ
รอให้ตัวมันแห้งก่อนสักทีเนาะ มา เออ ห้าครั้งแล้วไหม
ทาเกลือเลยครับทาเกลือ ทาเกลือเสร็จแล้วก็โรยน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะครับ
ให้แกะหอยออกมาแล้ว ไฟดับแล้วครับตอนนี้
ไปก็ทาพริกเลยนะครับ
ไฟดับแล้วอีกที่ดู ถ่ายอยู่นี่
ตอนนี้นะครับผมก็ได้เวลาย่างปลากินแล้วนะครับ
อืมอร่อยแล้วกูย่างให้เอาหมด
กูย่างกันอยู่
มึงย่างเหรอมันไหม้แล้วมึง
มึงกูย่างกันอยู่ บอกให้แม่อย่ามาอย่ามาก็มา กูเลยบอกให้อย่ามาก็มา นี่หอยอยู่ด้วย เดี๋ยวก็ได้กินหอยอย่างอร่อยแน่นอน
หอยนี่กูจะมามองมึงดูที่นี่ก็มีว่ะ
ใส่หอยเข้าไปดิ
หอยอันนี้แต่มันไม่มีเนื้อ เนื้อหอย ปลากางเน่าแล้วมั้งไม่นะ ยี่พังคนไทยบินได้
พอละพอละพอละ
ถ่ายแล้วนะถ่ายแล้วนะ เฮ้ย แม่มันตัด
ไม่ต้อง มึงจะเอามาใส่ทำไม เอามาครับกูไอ้คนกินงูคนกินงูมึงอะใจดีคือเผาปลามึงเอามาใส่ทำไมวะ โคตรแซ่บอะไม่กินเลยอะโอ้ยเชี่ยกับไปเอาไปเอาถุงไปเอาข้าวมาได้ในเสื้อสีแดงของกู เนี่ยเออ เอามาเอามา กูแบ่งกูไปหาถุงมาไป นี่นี่นี่ถุงที่สะอาดสะอาดอะ ไปเอาเกลือกับผงชูไปเอาเกลือกับผงชูรสผสมกันแล้วเอามาดิ เออหาถุงละ อย่าเอาของกู
ด้วยอ่านี่นี่
หามันไม่นะ
เออขอดีๆนะเว้ย
ถูกแล้ว
ขอดีๆของพวกกูยังไม่สุก
เขาไม่ซื้อเลยผมผมไม่ซื้อ
ต้องขอเยอะนิดนึงด้วย ทิ้งแล้วก็กินได้
อืม นี่นะครับ ก็ผมก็ซูมเข้าไปนะครับซูมเข้าไปนะครับก็
ลบลบ
อันนี้นะครับ เอาไปก้อนหินหนีหน่อยดิแล้วมัน
เออเห็นปลาแล้ว
ขายไปอยู่ไม่มีใครสูบหรอกไม่เราไม่ใช่เด็กเรียนนะนะ กินโชว์อย่างเดียว
ก็ตอนนี้นะครับผม ปลานะครับก็ได้สุกเลยนะครับนี่ก็คือ ปลาที่ตกได้วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับ อร่อย ก็สำหรับวันนี้นะครับ การมาหาปลาตกปลาย่างกินนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ถ่ายไม่บอกเพื่อทำคลิปหน้าได้ไหม คุณไม่ไปกลับบ้านไปแดกข้าวกันอยู่
โอ้มึงดูไอ้เจ้าคนจะฟูยังย่างไม่สุกเลย
ยังไม่สุกเลยมึงดูดิสีแดงอยู่เลย
เออ